ສະໜັບສະໜູນໂດຍ เอส ทู เค เบ็ดลาว รุ่นมันทันใจ บริการว่องไว ไปกับพวกเขาต้อง เอส ทู เค เบ็ดลาว
ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານມາເບິ່ງຜົນສະຫຼຸບການແຂ່ງຂັນຂອງຄ່ຳຄືນເມື່ອວານນີ້ວ່າມີການແຂ່ງຂັນຫຍັງແນ່ ມາເລີ່ມກັນທີ່ສຶກພຣີເມຍລີກອັງກິດ ເອເວີຕັນເປີດບ້ານຕ້ອນຮັບການມາເຢືອນຂອງອາເຊນອລ ຖືວ່າເອເວີຕັນເຈົ້າບ້ານເຮັດໄດ້ດີທີ່ສຸດເລີຍ ສູ້ອາເຊນອລແບບສຸດມັນ ຕົບອາເຊນອລໄປແບບສອນມວຍເລີຍ ສອງປະຕູຕໍ່ໜຶ່ງ ສຸດຍອດເລີຍເອເວີຕັນ ມາຕໍ່ກັນທີ່ລາຍການ เอ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ กัมพูเชียถึกมาเลเซียสอนมวยไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ถือว่าเกมนี้ได้เห็นความแตกต่างของกัมพูเชียก็คือมีความพัฒนาขึ้นกล้าแลกกล้าที่จะบุกทางมาเลเซีย แต่สุดท้ายถึกมาเลเซียเฮ็ดได้ดีก่อนชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง สู้กันแบบสุดใจเลยนั่นแน่ท่าดีใจเอปาเป้อีก มาเบิ่งกันคู่ต่อไปเป็นคู่ระหว่างสองไอ้น้องลาวเวียดนาม คู่นี้ถือว่าลาวสู้บ่ได้เลย ถือว่าเป็นเกมที่ลาวต้องตั้งรับเบิด เก้าสิบ นาที แต่สุดท้ายถึกทางเวียดนามเจาะเข้าไปทำประตูจนได้ด้วยการโยนไปโยนมาซ้ายขวาซ้ายขวาสุดท้ายเป็นการเขาทำที่แบบเพอร์เฟกต์ที่สุดของทางเวียดนาม จบเกมไปเวียดนามชนะลาวไป สอง ประตูต่อศูนย์ ปิดท้ายด้วยการสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนยูยังอยู่อันดับ หก คือเก่าส่วนอันดับหนึ่งยังเป็นทางแมนซิตี้ถือว่าลิเวอร์พูลกันนำก้นมาติดๆมาเบิ่งกันยาวๆไปว่าแมนซิตี้จะสามารถรักษาอันดับหนึ่งได้บ่ขอขอบใจ